สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ช่องการแสงทองมีเดียชาแนลครับ แสงทองฟาร์มแพะนมจังหวัดเลย เพจน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกทนะครับ by บ้านสมาร์ทโกทฟาร์มวันนี้กลับมาพบกันในช่วงบ่ายนะครับ พบกันในช่วงบ่ายๆเย็นๆทุกวันนะครับ สำหรับอาหารแพะ อาหารที่เป็นกระถินวันนี้ก็จะมีกระถิน มีเปลือกสับปะรดมีเปลือกกล้วย มี ใบกล้วยสับนะครับมีต้นกล้วยสับนะครับผสมน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกท นะครับสำหรับอาหารหลักของทางฟาร์มนะครับพี่น้องที่สอบถามรายละเอียดเรื่องของ ใบไม้บางชนิดนะครับ สอบถามเรื่องของกระถิน อาหารแพะนมนะครับกินอะไรบ้างนะฮะแล้วก็ กระถิน สดยอดอ่อน แพะกินได้ไหมนะครับ ก็จะเป็นบางฟาร์มนะครับที่จะมีการงดใบกระถินสำหรับแพะนม นะครับเวลารีดนมบางฟาร์มก็จะให้เหตุผลว่า นะครับการที่แพะนมที่เรารีดนมอยู่นะครับกินกระถินก็จะส่งผลถึงกลิ่น ที่มีต่อนมแพะนะครับจริงๆแล้วก็แต่ละฟาร์มนี่จะมี การปฏิบัติหรือว่ายึดหลักไม่เหมือนกันนะครับว่า แพะนมนั้นควรจะกินกระถินสด นะครับที่อาจจะส่งผลเรื่องของกลิ่นน้ำนมแพะหรือไม่ นะครับหลักปฏิบัติในแต่ละฟาร์มนะครับผมเข้าใจว่าบางฟาร์มก็คือไม่มีข้อยกเว้นนะครับก็กินได้ตามปกติ แต่ว่าบางฟาร์มก็บอกว่าไม่ควรที่จะให้ แพะนม กินใบกระถินสดนะครับซึ่งจะส่งผลให้กับ นมของแพะนั้นมีกลิ่นของกระถินนั่นเองนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อแล้วก็หลักปฏิบัติจริงๆนะครับ ประสบการณ์ของแต่ละท่านเอางี้ดีกว่านะครับผมพูดถึงเรื่องประสบการณ์ของแต่ละท่านที่บอกว่ามันมีผลกระทบเรื่องของกลิ่นนะครับของนมแพะ ก็ว่ากันไปนะครับอันนี้เป็นเรื่องของความรู้สึก เป็นประสบการณ์เป็น ข้อปฏิบัตินะครับ อย่างดีเยี่ยมของแต่ละฟาร์มก็แล้วกันนะครับที่เล็งเห็นผล ตอบรับหรือว่า ความสะอาดหรือว่ากลิ่นนะครับที่จะทำให้บางท่านนั้นไม่ประสงค์ที่จะได้รับกลิ่นของกระถินนะครับเวลาเรากินนมแพะนั่นเองนะครับอันนี้คือ ข้อดีของแต่ละฟาร์มที่ มีความพิเศษนะครับมีความ ใส่ใจในเรื่องของคุณภาพของนมแพะนั่นเองนะครับวันนี้ก็แสงทองฟาร์มแพะนมจังหวัดเลยครับ บ้านสมาร์ทโกทฟาร์มนะครับ เข้าไปพิมพ์ที่เพจนะครับ พิมพ์ค้นหาเพจนะครับน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกท by บ้านสมาร์ทโกทฟาร์มนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สั่งจองเรื่องของน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกทในช่วงนี้ก็ ขอบคุณนะครับพี่น้องทางโคราชนะครับกำแพงเพชรนะครับกาญจนบุรี ทางสงขลาก็มีนะครับนราธิวาสก็ยังมีนะครับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ยังมีสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ให้กำลังใจนะครับน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกทก็สั่งจองเข้ามาหลายๆพื้นที่ด้วยกัน นะครับพื้นที่ที่คาดว่าจะ พี่น้องเลี้ยงแพะอยู่ในพื้นที่ บางพื้นที่นั้นเรายังไม่ทราบว่ามีการเลี้ยงแพะนะครับแต่ว่าก็มีสมาชิกเพื่อนๆที่สนใจน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกทโดยเฉพาะพี่น้องทางภาคใต้นะครับมีความใส่ใจแล้วก็ทั้งสั่งจองสอบถามรายละเอียดเข้ามาเยอะนะครับขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับการเยี่ยมชมเพจนะครับบ้านสมาร์ทโกทฟาร์มหรือว่าน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกท แสงทองฟาร์มแพะนมจังหวัดเลยนะครับ วันนี้เราพูดถึงเรื่อง นมแพะนะครับแล้วก็เรื่องของตลาดแพะนะครับแพะส่งออก เอาเป็นว่าแพะอีสานส่งออกทางภาคใต้กันแล้วกันนะครับเราพูดถึงเรื่อง แพะอีสานนั้นส่งไปทางภาคใต้นะครับตลาดใหญ่ทางภาคใต้แล้วก็ราคาที่ใหญ่ที่สุด สูงที่สุดในประเทศไทยตอนนี้นะครับ บางท่านก็บอกว่าจังหวัดอะไรนะครับจังหวัดไหนที่มีราคาสูงนะครับ ข้อมูลนะครับพี่น้องที่อยู่ทางนครศรีธรรมราชนะครับพัทลุง นะครับผมคิดว่าน่าจะเป็น ชายแดน เขตตอนล่างของภาคใต้มากกว่านะครับ ทั้งเขตพื้นที่ทางอีสานนะครับ แพะร้อยแพะขุนนะครับร้อยสิบบาทร้อยห้าบาท นะครับแพะปลดนะครับเจ็ดสิบบาทก็เป็นราคาที่เป็นราคากลางนะครับพูดง่ายๆก็คือเป็นราคากลางที่พี่น้อง ทราบราคากันเป็นอย่างดีแล้วนะครับว่าราคาประมาณนี้แหละ นะครับไม่ได้ต่ำกว่านี้ไม่ได้อะไรยังไงแต่ว่า มีบางพื้นที่ที่บอกว่าทำไมขายได้แค่ เจ็ดสิบแปดสิบ บาท นะครับราคาแพะที่ดีที่สุดอยู่ทางภาคอีสานนั้นอยู่ในจังหวัดไหนบ้าง นะครับก็ต้องบอกว่าราคาแพะนั้น ก็อิงว่า พี่น้องแต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอส่งข้อมูลให้เราได้รับทราบแล้วก็บอกต่อสำหรับพี่น้องที่อยากจะทราบราคาอ้างอิงราคาหน้าฟาร์มของตัวเองนะครับว่านะครับควรจะเปิดราคาเท่าไหร่จริงๆ ราคาก็ถ้าไม่เป็นที่น่าพอใจเราก็ไม่ควรจะ ออกแพะนะครับ นะครับเป็นราคาที่เราควรจะ เรามี ทั้ง คุณภาพของแพะนะครับสายพันธุ์ที่ชัดเจนความสวยก็ได้อะไรก็ได้นะครับน้ำหนักแพะก็ยังได้นะครับแล้วก็ปริมาณของแพะแล้วก็เยอะเพราะฉะนั้นนะครับก็เอาเป็นว่าเพื่อนๆก็ ติดตามคุณภาพ ของแพะเราแล้วก็ ต้องให้ความสำคัญนะครับกับคุณภาพของแพะเราว่านะครับควรจะขายเท่าไหร่ราคามันจำเป็นที่ต้องขายต่ำกว่านี้ไหม แล้วก็เพื่อนๆเองก็อยากได้ราคาที่สูงมันเป็นไปได้แค่ไหนกับตลาดแพะในช่วงนี้นะครับซึ่งยังไม่มีการส่งออก ต่างประเทศ นะครับต้นทุนเราขนาดไหน เรามีความพร้อมนะครับที่จะเก็บแพะต่อหรือไม่ แล้วก็ แพะที่มีกระแสก่อนหน้านี้ก็บอกว่า ต้องการจะยกฝูงนะครับยกคอกอะไรประมาณนี้นะครับก็ในกระแสก็บอกว่าเป็นกระแสที่แรงนะครับสำหรับการยกแพะ ออกยกคอกนะครับซึ่งจริงๆแล้วผมว่ามันมันอยู่ในช่วงที่หลายๆท่านก็อึดอัดใจว่าอยากจะขายแพะได้นะครับขายให้ได้ นะครับแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ราคานะครับก็ไม่อยากจะเก็บไว้เป็น เป็นแบบ เป็นทุนใหญ่ๆก้อนใหญ่ๆซึ่งทำให้เกษตรกรบางท่านก็อยากจะระบายออกบ้างนะครับ พอพอเป็นกำลังใจให้ตัวเองบ้างนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ราคาแพะตอนนี้ก็ต้องบอกว่า ร้อยห้าบาทร้อยสิบบาท นะครับก็ถือว่าบางท่านก็ยังพอใจอยู่นะครับแต่ว่าเกษตรกรบางท่านก็บอกว่าอยากให้มากกว่านี้ ราคาแพะพี่น้องทางภาคเหนือนะครับร้อยห้าบาทนะครับร้อยสิบบาทแล้วก็โดยเฉพาะแพะจากทางภาค ภาคกลางนะครับ ภาคกลางตอนกลางกลางภาคแล้วก็ตอนล่างของภาคกลางนะครับแล้วก็พี่น้องที่สอบถามส่งราคากันเข้ามาก็ร้อยห้าบาท นะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับก็มีเป็นบางจังหวัดนะครับซึ่งทางภาคกลางเองก็ถือว่าเป็นราคาก็ต้องบอกว่าราคานั้นใกล้เคียงกับทางภาคอีสาน นะครับไม่ได้มากมายอะไรนะครับแพะสปป.ลาวครับร้อยสามสิบบาท ผมเข้าใจว่า พี่น้องทางสปป.ลาวนี่ราคานี่น่าจะเป็นราคาที่ที่เป็นราคาขายปลีกหรือเปล่านะครับคงไม่เกี่ยวกับ ราคาที่ขาย ตลาด เป็นราคาหน้าฟาร์มหรืออะไรนะครับผมก็จะว่าน่าจะเป็นการขายปลีกในพื้นที่หรือเปล่านะครับร้อยสามสิบบาทร้อยสามสิบห้าบาท พื้นที่ทางภาคใต้นะครับร้อยเจ็ดสิบห้าบาทร้อยแปดสิบบาทนะครับจังหวัดไหนบ้างนะครับก็คงจะเป็นทางนครศรีธรรมราชหรือว่าพื้นที่ทางพัทลุงนะครับทางกระบี่ นะครับทางตอนล่างของภาคใต้ก็แล้วกันนะครับประมาณนี้นะครับที่ส่งเข้ามาข้อมูลโดยละเอียดนะครับก็ต้องอ่า บางจังหวัดก็ต้องบอกว่าราคาแพะนั้นอยู่ที่ จุดที่น่าจะมีราคาดีที่สุดก็คือแถวประจวบคีรีขันธ์แถวชุมพรแถวเนี้ยนะครับจริงๆแล้วผมข้อมูลยังไม่มีนะทางประจวบนะครับร้อยสิบบาทร้อยห้าบาท นะครับราคาหน้าฟาร์มก็ต้องบอกว่าเกินที่ราคาที่พ่อค้ากำหนดนะครับเกินร้อยห้าบาทร้อยสิบบาทอยู่แล้วนะครับก็ น่าจะเป็นร้อยสิบห้า ร้อยยี่สิบบวกหรือเปล่านะครับสำหรับราคาหน้าฟาร์มก็ต้องบอกว่าสายพันธุ์ที่ชัดเจนของพี่น้องทางภาคใต้นั้นเลี้ยงแพะผมว่ามันมีความต่างจากพี่น้องทางภาคอีสานพอสมควรนะครับสำหรับการเลี้ยง เป้าหมาย การพัฒนาสายพันธุ์ของทางภาคใต้ก็จะชัดเจนเน้นเป็นเรื่องของความชัดเจนนะครับส่วนพี่น้องพื้นที่ พื้นที่ทางทางไหนทาง ภาคกลางนะครับแถวลพบุรีแถว นครสวรรค์นะครับพิษณุโลกนะครับโซนทาง กาญจนบุรีแถวชัยนาทนะครับก็เป็น พื้นที่ที่มีแพะเยอะกันแล้วกันนะครับในโซนนี้นะครับ พี่น้องก็เลี้ยงกันเยอะนะครับก็เกษตรกรคล้ายๆกับทางภาคอีสานตอนบนด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับ อี พี ที่ต้อนรับคุณผู้ชมพี่น้องที่ให้กำลังใจทางเพจด้วยนะครับ น้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกทนะครับดีสำหรับแพะนะครับดีต่อสุขภาพแพะถ่ายพยาธิ บำรุงเลือดนะครับเจริญอาหารของแพะนะครับแล้วก็ช่วยขับถ่ายพยาธิด้วย เรื่องของการลดอาการท้องอืดนะครับก็ขับลมในตัวแพะด้วยนะครับเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเรื่องของสุขภาพจากสรรพคุณจากสมุนไพรธรรมชาติ ทั้ง ศูนย์รวมของสมุนไพรธรรมชาตินะครับก็ผลิตและจำหน่ายโดย ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่สำหรับเพื่อนๆที่ติดต่อเบอร์ add ไลน์เข้ามาหรือว่าช่องทางทางข้อความนะครับ น้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกทนะครับ by บ้านสมาร์ทโกทฟาร์มนะครับหรือว่าเบอร์ add ไลน์นะครับศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่ เพื่อนๆที่ติดตามให้กำลังใจวันในค่ำคืนนี้และก็ช่วงบ่ายๆวันนี้นะครับขอบคุณมากสำหรับ อี พี นี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ